สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับวันนี้ผมจักรินรถปลดป้ายนะครับ มาอัปเดตนะฮะเกียร์ออโต้นะครับผมปี 55 นะครับคันนี้นะครับ ก็ ตอนนี้รู้สึกจะมีกล้องหลังติดมาด้วยนะครับผม ราคาตั้งไว้ที่ 139,000 บาทไม่รวมส่งนะครับคันนี้ครับ เป็นรถสไตล์รถบ้านนะครับผมเป็นรถแท็กซี่เหมือนกันนะครับ แต่เป็นรถเจ้าของใช้งานเองนะครับผมก็ถือว่ารักษาดีมากด้วยความเดิมนะครับคันนี้ไม่มีชนไม่มีคว่ำนะครับมีสะกิด เบียดตรงแก้มนิดหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะเอาไปทำสีแล้วนะครับ ราคาตั้งไว้ที่ 139,000 บาทนะครับโดยประมาณนะครับรถขับดีนะครับผม บอกเลยว่า ราคา 300,000 นี้อายเลยนะครับสำหรับคันนี้ไม่ได้คุยนะครับคือเราเปรียบเทียบกับ ความเป็นจริงที่เราทดลองมาจากกทมนะครับ นี่นะครับบอดี้หน้าเดิมหลังเดิมนะครับไม่มีชนนะครับผมคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุนะครับแต่มันจะมีเฉี่ยวตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้นะครับผม นะฮะ ตรงนี้ อันนี้ให้พี่น้อง FC ดูนะครับ มันเฉี่ยวเฉยๆนะครับเป็นรอยเบียดเบียดนิดนึงนะครับผมไม่ได้ถึงเสาด้านในนะครับแค่ตรงแก้มนิดหนึ่งนะครับ ก็คันนี้เขาแต่งมาแล้วนะครับมีฟิล์มนะครับมีคิ้วกันสาดมีโอเวอร์กันรอยนะครับผม ตัวนี้จะเป็น โครเมียมแท้เลยนะฮะตั้งแต่ออกจากโรงงานนะครับตัวนี้ไม่ใช่ครอบนะครับเป็นทองแท้เลยนะครับ ก็ดูสวยนะครับโดยประมาณโดยสวยนะครับผม ช่างล็อกแล้วนะฮะสำหรับรุ่นนี้ขออนุญาตแนะนำนิดหนึ่งนะครับสตาร์ทรถไว้นะครับ ควรจะดับเครื่องยนต์นะฮะก่อนลงจากรถและถอดกุญแจออกด้วยนะครับมันล็อกอัตโนมัตินะครับตัวนี้ นะครับอย่าไว้ใจนะครับผมไม่งั้นก็ทำกุญแจสำรองไว้2ลูกนะครับผมคันนี้มีกุญแจให้ทั้งหมด3ลูกนะครับผมนะฮะเป็นรถที่เจ้าของเขารักษากุญแจ ไว้ได้ดีมากเลยนะครับ นี่นะครับผมสนใจก็ โทรมาสอบถามกันได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 0933736126 นะครับอันนี้คือผมจะเอาตัวแก้มใหม่ไปนะครับผมคันนี้เป็นแก้มของรถบ้านนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนตรงนี้ออกเลยนะฮะ ไม่ต้องเคาะอะไรนะฮะเอานี้ทำสีเลยบางๆนะครับนี่ ไม่มีรอยอะไรเลยนะครับ นี่เดิมๆเลยนะครับ นี่นะครับผมเดิมๆสวยๆเลยนะฮะเปลี่ยนออกเลยตัวนี้นะไม่เคาะนะครับผมเปลี่ยนออกเลย นะครับเป็นงานแท้นะครับผมเป็นแก้มแท้เลยนะฮะจะเปลี่ยนออกนะครับ ไม่ต้องไปจัดตรงจัดอะไรนะครับเอาตัวใหม่เข้าไปเลยนะฮะ <coughs> ตาไฟหน้าเป็นตาไฟหน้าแท้นะครับผมตั้งแต่มากับรถเลยนะครับ นี่นะครับพี่น้อง นะครับรีบเลยนะครับรีบเลยนะครับผมนะฮะอย่ารีรอนะครับอย่าคิดนานนะครับผมไม่มีแบบนี้มาบ่อยมากนะครับ <coughs> นานๆจะมีที นะครับผม นี่เลยนะครับ ราคาตั้งไว้ที่ 139,000 บาทนะครับผมคันนี้เนี่ยยังไม่เท่าได้ไม่เท่าเลยนะครับถ้าเปรียบเทียบเรื่องเครื่องยนต์นะครับเรื่องการวิ่งอัตราการวิ่งคันนี้สุดยอดนะครับผมบอกเลยว่ารถบ้านนะอาย รถบ้านมีอายนะครับผมคันนี้นะครับ ไม่ได้ว่าคุยให้พี่น้อง FC ซื้อแต่อย่างใดนะฮะเราพูดจากความจริงแล้วก็พูดจากสิ่งที่เราได้ทดลองมานะครับระยะไกลนะครับผม ก็เราจะเก็บเป็นบางจุดนะครับไม่ได้เก็บให้ทั้งคันนะครับผม 139,000 บาท ไม่รวมส่งนะครับ พี่น้องท่านใด happy ถูกใจก็ทักมาเลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 093 373 6126 นะครับผมดูรถได้ที่บ้านแต้ตำบลธาตุนะครับผมอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ ช่างรถเดี๋ยวกดกุญแจรีโมทเนี่ยนิดนึงนะครับ ขอเป็นพูดเป็นภาษากลางนะครับผมแต่คนขายรถเป็นคนอีสานนะครับ ก็เอาเป็นภาษารวมนะครับ จะได้เข้าใจกันนะครับ บางคนก็ฟังอีสานไม่เข้าใจนะครับ เราก็ขอเป็นอนุญาตพูดภาษาเนี่ยคนถ่ายนะฮะยังรอเลยนะครับผม <laughs> นี่นะครับ นี่นะครับ พี่น้องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับพี่น้องนะไฟก็แต่งมาสวยๆเลยนะครับ ผมปั๊บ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 เลยนะครับนี่ นะครับ139,000 บาท อย่ารีรอนะครับ ผมมัดจำมาไม่ต้องกลัวว่าไม่ได้รถนะครับ ผมมีตัวตนนะครับ ผมนะ เราขายรถเราไม่ได้แบบว่า เอามาหลอกขายนะครับ นี่พื้นก็แต่งอย่างสวยเลยนะครับผมราคานี้ไม่ซื้อผมก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะพี่น้องนะฮะดูนะพวงมาลัยนะครับ ผม139,000 บาท นะครับ มัดจำมาพรุ่งนี้ได้รถเลยนะครับ ผมเพราะเดี๋ยววันนี้ผมไปเก็บสีก่อนนะครับ นี่โอ้นะพี่น้องนะผมบอกเลยนะครับ ผมท่านใด ตัดสินใจช้าก็เสียใจนะครับ ผมไม่มีมานะครับ แบบนี้นะครับ นานๆทีจะได้มานะครับ ผมนี่สวยนะฮะ อันนี้งานเกรดดีเลยนะครับ ผมงานตัวนี้เป็นงานเกรดพรีเมียมเลยนะฮะตัวนี้นะครับ ผม Kevlar หรืออะไรนี่ประมาณนี้ลายไม้นะครับ ผมงานเกรดพรีเมียมเลย ดูนะครับ <coughs> ค่อนข้างจะดีนะครับ ผม นี่เป็นรุ่นตัว E มีกล้องด้วยนะครับ ผมมีกล้องด้วยนะฮะแต่นี้เขาไม่ได้ต่อนะครับ ผม ก็ใช้ได้ยังใช้ได้อยู่นะครับ ผม ก็ราคา139,000 บาท ไม่มีลดนะครับ ผมราคานี้ ขายเลยนะครับ นี่ดูนะฮะนี่ ซุ้มล้อนะครับ ผม <coughs> นี่ดูนะครับพี่น้องโอ้โหผมว่ารักษาดีขนาดนี้ผมไม่กล้า เหยียบฝุ่นขึ้นรถแน่นอนนะครับ ผมนี่นะครับ พี่น้องดูเลยนะครับ ผมโอ้โห จิบเลยช่างรุนบอกว่าเหยียบเหมือนรถบ้านเลยพืดพืดพืดเลยนะครับ ช่างรุนว่านะครับ มาถึงก่อนผมมีต่างหากนะครับ ผมยังไม่มา <laughs> วันนี้ไปเอารถคันแดงอยู่นะครับ <coughs> นะครับ อันนี้เครื่องยนต์นะครับ พี่น้องครับผมดูนะเกียบกิ๊บเลยพี่น้องนะโอ้โหสวยมากนะครับ ไม่มีชนไม่มีสะกิดเลยนะครับนี่เดิม นี่นะฮะดูเลยคานหน้าแท้ตั้งแต่โรงงานเลยนะครับนี่ อย่ารีรอนะพี่น้องนะครับ ผมจับโทรศัพท์ได้กดมาเลยนะครับ ผม ไม่ต้องถามเมียหรอกนะครับ ซื้อเลยนะฮะท่านผู้ชายที่ถ้าดูคลิปนะฮะไม่ต้องถามแม่บ้านหรอกนะฮะสภาพสวยขนาดนี้รีบเลยนะครับผมซื้อไปแม่บ้านยิ้มแน่นอนนะครับ ผม ดีกว่าจะไปนั่งเป็นหนี้เป็นสินนะครับ ซื้อไปจบเลยนะฮะสภาพนะฮะผมก็กล้าพูดได้เลยว่าดีกว่ารถบ้านแน่นอนนะฮะสำหรับคันนี้นะครับ ผม เวลาขาย ถ้าคันไหนมั่นใจนะครับ ผมเจ้าของรถก็จะพูดประมาณนี้ครับผม เพราะเราได้ทดลองมาแล้ว8 ชั่วโมงนะครับ เนี่ยนะฮะฝีมือนะฮะคนขับนะฮะอยู่ตรงนี้นะครับผม นะเดินทางไปทำสีก่อนนะครับผมให้ช่างหลุนไปทำเผื่อมีลูกค้ามาจำวันนี้ก็จะได้ส่งวันนี้เลย นะครับ ช่างหลุนเดินทางเลยนะครับ ผมนะสูบบุหรี่ก่อนนะครับ พี่น้องท่านใดนะครับ ดูคลิปแล้วนะครับ ชอบชื่นใจก็ทักมานะครับ ผม นี่นะครับ เดี๋ยวผมเปิดข้างหลังให้ดูก่อนนิดหนึ่งนะครับผม เดิมบอกว่าเดิมจริงๆนะครับวันนี้นะสีเราจะเก็บเป็นบางจุดนะครับ ไม่ได้เก็บให้หมดนะฮะ ครับ พื้นรองเท้านี่อย่างสวยเลยนะครับโอ้ไม่กล้าเหยียบฝุ่นขึ้นรถนะ <laughs> นี่นะครับดูนี่ นะครับ เดิมๆเลยนะอันนี้คือเขาทำมา นี่นะครับรอยเดิมๆไม่มีชนเลยนะพี่น้องนะครับผมขนาดตายังเป็นของแท้ตั้งแต่โรงงานเลยนะครับผมทุกจุดเลยนี่นะครับผมยังอยู่ครบเลยนี่นะครับ นี่นะครับขออนุญาตถ้าแพนกล้องเร็วนะฮะต้องขอโทษด้วยนี่นะครับผม เดิมๆเลยนะครับ เขาทำสีกับตรงกับตัวรถเลยนะครับผมนี่เดิมทุกจุดเลยนะครับนี่ขนาดไฟยังเป็นของตัวของแท้เลยนะครับ นี่กระจกหลังก็ยังเป็นของแท้เลยนะครับ อ่ะพี่น้อง นะครับผมชื่นชอบก็ทักมานะครับผมเบอร์โทรศัพท์ 0933736126 ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ